โอ้โหช่วงนี้นะคะเบรกนี้ต้องบอกเลยนะคะว่านะคะแฟนนางงามห้ามพลาด
ต้อง ใช่แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะใช่แล้วนะคะก็เมื่อเช้านะคะใครตื่นมาดูก็จะรู้เลยว่าใครเป็นนางงาม
<laughs>
Miss Universe นะคะนั่นก็ใช่แล้วค่ะก็คืออินเดียนะคะ
โอ้ ต้องบอกเลยนะอินเดียก็สวยนะเพราะว่าตัวเราเองอะเราเห็นว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยคือแบบสวยมากเลยนะคะแล้วอี่กอย่างหนึ่งนะคะบรรยากาศนะคะแต่ละประเทศก็มีทั้งหมดแปดสิบประเทศ
สวยมาก ใช่ ใช่ค่ะ ใช ถูกต้องค่ะ
ส่งเข้าประกวดประเทศแปลกๆก็มี
ใช่ค่ะประเทศแปลกๆปีนี้เยอะมากเลยนะคะพี่จุ๊บแจงใช่ค่ะ
เยอะนะคะบางทีเราแบบว่าดูนางงามแล้วเรายังแบบว่าเอ๊ะประเทศนี้มีด้วยหรอเออ
ใช่ ใช่ค่ะหนูก็ว่าประเทศนี้มีด้วยหรอใช่ไหมคะก็
ค่ะ
ก็ นี่ไงค่ะอินเดียก็ได้ไปนะคะเขาก็บอกว่าสาวงามจากประเทศอินเดียนะคะคว้ามง Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ เจ็ดสิบ นะคะสวยประจักษ์สมมงทุกประการนะคะส่วนแอนชิลีค่ะสกอตแคมมิสนะคะตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์ค่ะ Miss Universe นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะสร้างความสุขให้ประเทศไทยแม้ไม่เข้ารอบด้านชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนะคะตกเป็นของประเทศไนจีเรียนะคะประเทศไนจีเรียประเทศแดคูราไงคุณแม่
อืม โอ
ใช่แล้วนะคะ
้
ซึ่งการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด รอบตัดสินครั้งที่ เจ็ดสิบ นะคะมีขึ้นณเมืองเอรัตนะคะประเทศอิสราเอลในเช้าวันที่ สิบสาม ธันวาคมเวลา เจ็ดนาฬิกานะคะตามเวลาประเทศไทยแต่น้องบิวตื่นแต่หกโมงค่ะมาช่วยเชียร์ <laughs> ใช
โอ้ยทุกคนตื่นพี่คุณแม่นี่ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
่ ใช
แล้ววันนี้ต้องไปส่งคุณแม่ของของแม่จุ๊บแจงเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ดูไปในรถ
่ คุณแม่ใช่ไหมคะ ดูไปเลย
โอ้โหลุ้นมาก
ลุ้นมากค่ะเขาก็บอกว่าโดยปีนี้เนี่ยแอนชิลีสกอตแคมิสนะคะ
ลุ้นสุด
Miss Universe Thailand เป็นตัวแทนชาวไทยได้ถ่ายทอดความงามตามคอนเซปต์ค่ะ
อื ม
Real Size Beauty ตามที่แฮชแท็กเลยนะคะในปีนี้นะคะสาวงามทั้งแต่แปดสิบประเทศทั่วโลกนะคะร่วมลุ้นมงกุฎแห่งปีเพราะเป็นปีที่
ค่ะ อืม
เจ็ดสิบนะคะคุณแม่
โอ้
ใช่ค่ะก็เริ่มต้นการประกวดด้วยสตีฟไฮวีนะคะพิธีกรอารมณ์ดีคนเดิมเลยนะคะแนะนำการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะหลังจากนั้นเป็นการคัด สาวนางงามนะคะจาก แปดสิบ คนเหลือเพียง สิบหก คนนะคะโดยกรรมการคัดนะคะ สิบห้า คนส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยมาจากผลโหวตค่ะพี่จุ๊บแจง
โอ้
ผลโหวตที่เข้านะคะหนูจำได้น่าจะเป็นเวเนซุเอลา
อุ้ยคนนี้ก็สุด
ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่อุ้ยไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ค่ะใครนะเอ่อเซาท์แอฟกันใช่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 ถ้าหนูจำไม่ผิดนะถ้าเกิดผิดต้องขออภัยก่อนนะคะก็นั่นแหละค่ะก็คือเอ่อหลังจากนั้นนะคะก็ประกาศผลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมค่ะประเทศที่ได้ก็คือไนจีเรียอย่างที่บอกไปนะคะประกาศรายชื่อสาวงามผู้เข้ารอบห้าคนสุดท้ายนะคะแล้วก็สาวงามทั้งห้าคนเนี่ยตอบคำถามที่แตกต่างกันนะคะก็จะมีอินเดียเซาท์แอฟริกานะคะปารากวัยนะคะคอมเดียแล้วก็ฟิลิปปินส์ใช้่ฟิลิปปินส์เขาก็มาแนวแบบว่า
เวเนหรือเปล่า เซาท์แอฟอ๋อแอฟริกา อืม โอ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรลุคเอเชียเลยค่ะ
แต่ปีนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าแถบเอเชียติดเข้ารอบสิบหกคนเยอะมาก
ใช่ เยอะ เยอะเยอะเยอะมากค่ะ
ยังบอกว่ามีสิงคโปร์ มีฟิลิปปินส์ มีเวียนน่า
ใช ใช่ค่ะ มีเวียดนาม
มีมีหลายประมีหลายประเทศนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าแถบเอเชียญี่ปุ่น
ถูกต้อง
อย่างเงี้ย
Japan ใช่ไหมคะ
Japan ใช
ใช่ใช่นะคะเขาบอกว่าสาวงามผู้คว้าตำแหน่ง
่ค่ะ
Miss Universe นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็นั่นแหละค่ะ ก็คืออินเดียนะคะฮานาสันชูนะคะ รองอันดับหนึ่งก็จะเป็นปารากวัยนะคะ
อืม
นาเดียเฟอร์ไรรานะคะ รองอันดับสองนะคะก็จะเป็นเซาท์แอฟริกาค่ะ ก็คือลาเลลานะคะมิสวอนนะคะ
โอ้โห
ใช่ค่ะสามคนนี้สวยทุกคนค่ะจริงๆ
แต่บอกว่าแอนชิลีนะคะเขาก็ทำเต็มที่แล้วเนาะทำเต็มที่
ทำเต็มที่แล้วค่ะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกำลังใจ
เรายังคิดเลยว่าเราอยู่บนเวทีอ่ะอย่างน้องบิวเคยประกวดบนเวทีอะตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าถ้าถามหนูนะคะ คือหนูแบบก่อนจะขึ้นเวทีแล้วว่าเราตัวสั่นแล้วอะแต่พอเราขึ้นไปเหยียบบนเวทีจริงๆอะคืออยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่าแบบเรากดดันมากๆ
โอ้โห
คือทุกคนแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่แบบว่าน้องบิว แต่น้องบิวแค่รู้สึกว่า
อืม
ทุกคนเลยที่เป็นนางงามอะกดดันอยู่แล้วด้วยความที่แบบเราสายใส่สบายไทยแลนด์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบว่าฝากความหวังทุกคนฝากความหวังไว้กับเรา
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะแบบว่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่
โอ้
บิวเชื่อว่าทุกคนอะทำเต็มที่แล้วจริงๆพี่จุ๊บแจง
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะแอนชิลีคือทำเต็มที่จริงๆใช่
อ่าแล้วก็น้องอแมนด้านะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังออกมาบอกเลยนะคะว่าแอนชิลีเนี่ยสวยทุกชุดน้องทำเต็มที่แล้วนะคะอ่ะยังไงนะคะเรามีบทสัมภาษณ์นะคะของน้องแบบว่าอแมนด้านะคะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
อยากจะบอกน้องว่าคนไทยทุกคนภูมิใจในตัวน้องเพราะเชื่อว่าอยู่ณตรงนั้นแล้วเนี่ยเขาจะต้องทำให้ดีที่สุดอยู่แล้ว เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะโหมันเลือกไม่ได้ไหมคะเพราะว่ามันแต่ละชุดมันมีความแตกต่างกันเนาะมันมันคนละรอบกันเลย แต่ชอบทุกชุดเลยนะ เพราะว่ามันก็คือมันก็คือเป็น moment ของน้องอะนะน้องทำดีที่สุดแล้ว ไม่อยากให้น้องเสพนะ จริง ๆ ก่อนบินไปก็บอกว่าให้ออกจากทุกกลุ่มนะคะ ไม่ต้องเข้าไปอ่านคอมเมนต์อะไรเลย โพสเสร็จก็จบไม่ต้องเข้าไปอ่านอะไร แล้วก็จริงๆ อยากให้ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ Real Size Beauty น้องก็บอกแล้วว่านี่คือสิ่งที่น้องอยากจะนำเสนอให้มีความเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยเกี่ยวกับ Beauty Standard ตั้งแต่แรกเลย ก่อนที่ประกวด เอ็ม ยู ซี ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ทำตามนั้นเลยค่ะ Real Size Beauty ก็ทำให้เต็มที่ไปเลยแค่นั้นเอง ตอนนี้กำลังรออยู่ในกระบวนการให้ผู้ใหญ่พูดคุยกันอยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ย ทุกคนได้รู้แน่นอนเลย ก็อยากจะให้แบบติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาอัปเดตกัน
โอ
ตาม้แฮชแท็กเลยค่ะพี่จุแจงก็คือ Real Size Beauty นะคะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่า Real Size Beauty นี่เขาดังทั่วโลกเลยนะคะทุกคน
อืม
ใช่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแอนชิลีนะคะ ได้ลงรูปในกองประกวดทาง Miss Universe ใช่ไหมคะเขาก็ลงแฮชืแท็กให้เลยว่า
อ ม
Real Size Beauty นะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือโครงการเขาเนี่ยก็คือดังระดับทั่วโลกเลย
ค่ะ
นะคะก็รณรงค์นะคะ เรื่องนี้กันใช
อืมนะ
่
เอายังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ วันนี้คนไทยยังไม่ได้ตำแหน่งไม่เป็นไรนะคะมันพลาดไปแล้วนะคะเดี๋ยวปีหน้ารอเอาใหม่นะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้น้องแอนชิลีด้วยว่า
ใช่ค่ะ ใช่ อารอใหม่ค่ะ ชิลีใช่ค่ะ
สู้ๆนะคะคนไทยทุกคนรักน้องนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ